กระจกเงาเรามีไว้ส่องหน้า ต้องรู้ว่าดีเด่นเป็นไฉน ครูอยากรู้ตัวครูเป็นเช่นไร เชิญดูเด็กที่ได้สอนสั่งมา การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนครั้งที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางบุษราคำ อิ่มเจือ ตำแหน่งครูชำนาญการ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองม่วง ตำบลลำคลอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด อายุ สี่สิบหก ปี ภูมิลำเนาเป็นคนบ้านโนน อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านกุดลาย ตำบลหนองกุง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ สมรสกับนายมณีอิ่มเจือ ครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนอนุกูลนารี มีบุตรร่วมกัน สาม คน คนโตบุตรสาว เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ห้องเรียนสมาร์ทคลาส โรงเรียนอนุกูลนารี บุตรสาวคนที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ห้องเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ ลูกชายคนเล็ก เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านโนน อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ระดับปริญญาตรีจากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยปทุมธานี วิชาเอกการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน ครูโรงเรียนเอกชน วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เริ่มทำงานโรงเรียนอนุบาลแสงตะวัน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายมาโรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการรับราชการวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ สิบหก บรรจุและดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนหนองแวงพิทยาคม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนหนองแวงพิทยาคม วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนเมืองวาปีปทุม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านหนองม่วง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านหนองม่วง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เงินเดือน สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาท สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง และชั้นอนุบาลปีที่สาม บูรณาการทุกกลุ่มสาระในระดับปฐมวัย รับผิดชอบ สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้าพเจ้าขอรายงานการปฏิบัติงานออกเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพผู้เรียน สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ เช่น การจัดกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย กิจกรรมเรียนรู้แบบกลุ่ม Active Learning ทักษะเพื่อการสื่อสาร ส่งเสริมให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ เช่น กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมท่องอ่านวันละห้าคำ กิจกรรมท่องคำคล้องจอง ใช้วิธีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการศึกษาวิเคราะห์ปัญหาวิจัย เพื่อแก้ปัญหาพัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยความเอาใจใส่อย่างจริงจัง สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าบริหารจัดการชั้นเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน อย่างมีความสุขในทุกกิจกรรม และให้เด็กมีส่วนร่วมในการพัฒนากิจกรรมทุกกิจกรรม ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างเป็นระบบด้วยความรักความเมตตาอย่างจริงใจ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองให้ทันต่อสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา ทุ่มเททุกเวลาอย่างมุ่งมั่น เช่น การอบรมผ่านระบบออนไลน์ในทุกโอกาส อบรมผ่านตลาดนัดออนไลน์ วันจันทร์เกษม จำนวน เจ็ด หลักสูตร จากทั้งหมด สิบ หลักสูตร มีการเรียนรู้การทำ วี ที อาร์ การจัดทำคลิปวิดีโอการสอน และคลิปการท่องเที่ยว ตอนที่สอง การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ของส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้ารักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคมอย่างสม่ำเสมอ จากการปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการการเรียนรู้ พร้อมจะพัฒนาในระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไป และส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยรุ่นเก้า ห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม ระดับปฐมวัย และรางวัลคนดีศรีสผป.กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ประเภทครูปฐมวัย ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ครูที่ดีคือครูที่ทำหน้าที่มากกว่าคำว่าครู
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's your.